ให้คะแนนชื่นชมชื่นชอบโชว์ของใครมากที่สุด3ลำดับเหมือนเดิมที่เราเคยทำมา
เราต้องช่วยกันคิดใช่ไหมจะแอบไปคิดก่อนนะ
ที่ไปคิดหรือไปคีส อ่ะผมคนเดียวคิดได้แล้วผมประกาศเลยก็แล้วกัน3โชว์ในค่ำคืนนี้ที่ผมชอบนะครับ ตึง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  วี11ครับ วี6ครับ วี5ครับ ลำดับที่1ของในใจผมคือ V5 Bright ครับ ลำดับที่2บุลอย ลำดับที่3เด็กปั๊ม ขอขอบคุณครับเชิญกลับที่ ต่อไปคลาสไหนพร้อมประกาศคลาส acting เชิญครับ
อุ๊ยประกาศไปแล้วเหรอ เมื่อกี้ใครเดี๋ยวชวนหน่อยสิ
อ๋อของผมอะครับของผมมีเคครับมีซันนี่ครับแล้วก็มีไบรท์ครับชนะของผมคือไบรท์ครับ
โอเคครับ
คลาส acting เชิญครับ
acting นะครับเชิญออกมา3คนนะครับคือ ให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลยแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
แน่นอนอยู่แล้วไบรท์ชื่อ
V5 ไหนหัวไหนหัว
ได้แล้ว
พิเศษพิเศษที่สองมีสองคนนะครับ
ฟันกันไม่ลงจริงๆ
โอ้โห
ได้เรื่องของ
เบียดบี้กัน สูสีมาก
ความพัฒนาการนั่นก็คือ ไอลาโซ
ขอบคุณมากขอเชิญกลับไปเข้าที่ครับ
เหรอเอาไม่มีที่สามเหรอ
ไม่มีค่ะ
โอ้ my god แล้วฉันจะทำไงกดดัน
ต่อไปคลาส Voice ครับ
พูดก่อนว่า เอาเรื่องการ
เราดูแต่ร้องอย่างเดียวนะ
เรื่องร้องนะคะ
ร้องอย่างเดียว
เราตัดทุกเรื่องออกไป
ล้วนนะคะ
ร้องล้วนๆตัดทุกอย่างตัดการแสดงตัด choreograph ตัด acting ร้องอย่างเดียวรัน
ที่หนึ่ง ถูกต้อง
ถูกต้อง
ไม่ได้ผมเอาอย่างนี้เลยนะ
เออ
เอาแบบนี้นะแบบนี้เอา
โดะมาเลยโดะมาเลย
น่ารักมาก
อันดับสองของ Voice ได้แก่
Voice
V 6
เอ๊ะ
เอาเซ่เอาเซ่
นี่คือเพลง
และอันดับสาม
ได้แก่ V
นี่
7
โอเคขอบคุณครับเชิญกลับที่ต่อไปจากคลาส Dance
ไร อันดับสอง สนี อันดับสอง น้องบีหนึ่งสอง
มันกดดันมากเลยอ่ะ
และผลจากคุณครูใหญ่ ในค่ำคืนนี้โชว์ของเรา
ต้องการให้มากกว่า3อะไรนะ
ครบทุกคน
ให้10ให้ทุกเบอร์ เฮ้ยจริงๆจะบอกว่ามันดีหมด หมายถึงว่าใน week นี้นะเทียบกับ week ที่แล้วนะ week นี้ดูแล้วก็ happy ไม่ค่อยประสาทแตกเหมือน week ก่อนหน้าเท่าไหร่ week นี้ดูแล้วสบายใจ ทุกคนเนี่ยได้ฉีกกฎของตัวเองออกมาเกือบหมดแล้ว แต่ว่ามันจะมีบางคนที่อาจจะติดนิดติดหน่อยติดเดี๋ยวไปแคะออกเหมือนแคะเล็บอะเหมือนหนูเอาไอ้ที่แคะขี้เล็บมาแคะมันแคะยากเดี๋ยวว่าหนีแต่ก็แคะออกได้แน่นอนรับรองเล็บไม่ขบตัดออก แล้วก็ทาสีสวยงามขึ้นโชว์ได้เลย
แก้ไขได้ทันแน่ๆ
แก้ไขได้ทันแน่ๆพรุ่งนี้ดิฉันวันเสาร์ฉันไม่ทำอะไร ฉันอยู่พรุ่งนี้ถึงตี 2
ว้าว
ฉันใกล้เคียง show master แล้วเดี๋ยวนี้
ประกาศผลเลย
ประกาศผล ฉันจะเลือกจากการที่ไม่ได้ร้องไม่ได้ทำท่าหรือว่าไม่ได้แสดงดี แต่เลือกจากการพัฒนาตัวตนของตัวเองเพื่อให้หลุดจากกรอบที่เคยเป็นอยู่ เพราะฉะนั้น คนแรกที่ฉันให้ ที่หนึ่ง วี
ตึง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  ตึง
วีเดนโซ
ทหารอดทน
ที่สองวี
ตึงตึง
วี8ไอ และที่สามวี วีเบอร์ที่ตัวเองชอบ V6K จะบอกว่าที่ให้ 3V นี้เพราะว่าไม่ได้ perfect ครบหมดทุกอย่าง แต่สามารถฉีกกรอบตัวเองได้คนที่มันดีอยู่แล้วฉันก็ไม่ให้หรอกมันก็ดีแล้วก็ดีไปก็ให้ไปก็ให้ไปเราก็จะมาให้เลือกคนที่ให้กำลังใจว่าได้เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างเพราะว่าถ้ามันไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยนึกออกไหมว่าโชว์มันเหลืออีกหลายอาทิตย์เดี๋ยวมันจะเซ็งไปซะก่อนเพราะฉะนั้นยิ่งเปลี่ยนแปลงยิ่งเปลี่ยนตัวได้เท่าไหร่ยิ่งเป็นกิ้งก่าแปลงร่างแปลงสีได้ดีเท่าไหร่ก็ยิ่งเลิศ ก็ชอบ
กลับที่ได้ ขอมาคนละประโยคสำหรับ การซ้อมใหญ่ค่ำคืนนี้
สามคำ
เอาประโยค
มันมากค่ะ
จะยากเกิน คือหลังจากที่โชว์แล้ว ฟังคำคอมเมนต์แล้ว มีอะไรอยากจะพูดเชิญครับ
ใจร้ายค่ะ
หนูจะแก้ไขให้ดีขึ้นมากมากค่ะ
Love you love you เตอร์ เตอร์
คุณรักขโมยท่าผมอ่ะ ครับก็อยากจะขอบคุณนะครับที่ให้มีโชว์เขาเรียกว่าอะไร ที่ให้มี <laughs> ซ้อมใหญ่เพราะว่ามันทำให้ผม relax ก่อนจะไปขึ้นจริงครับผม
ค่ะ หนูจะเป็นสาวรำวงกว่านี้ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็
ขอบคุณ
ทุกคอมเมนต์แล้ว ขอบคุณ
ผู้โดยสารขาออก
ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วเอ้ายังไม่ถูกอีก ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็จะปรับปรุงให้ดีที่สุดครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะปรับให้ดีที่สุดค่ะวันเสาร์จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ สู้ตายค่ะ
Yes วู้ฮู้พิเศษวู้ฮู้
ก็ จะ ปรับปรุง เยอะๆค่ะ
สู้ไหมสู้ไหม
สู้ตายค่ะ
Yes
ครับก็จะซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ แน่นอน
แต่คนอื่นด้วย
จะซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ใช้ความน่ารักให้ถูกที่ถูกทางครับ ยัง
ผมก็จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ผมก็ขอบคุณสำหรับคำสอนดีๆครับที่ อาจารย์ทุกท่านมีให้
อาจารย์ทุกท่านเลย
อาจารย์
ทำผมเมื่อไหร่วะ
ครู
ครูครับ คุณครูทุกท่านที่ให้คำสอนดีๆกับผมครับ
ของไว้ก็ ตอนแรกก็แบบได้เพลงนี้ก็เหมือนว่าแบบ กลัวแบบมันจะน่าเบื่ออะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าพอได้ยินคุณครูมาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ก็รู้สึกมั่นใจแล้วครับ
เชิญกิน
อากินอากิน ใครจะเอาอะไรเร็วๆนะเดี๋ยวไม่งั้น